สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกันในรายวิชาหน้าที่พลเมือง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 พึ่งพาตนอดทนพอเพียงกับคุณครูเกษณีนนทธรรมกันนะคะ ค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นี้นะคะ เมื่อน้องนักเรียนเรียนจบแล้ว น้องนักเรียนสามารถปฏิบัติตนตามพระบรมราโชวาทหลักการทรงงานและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในข้อที่ 5 ได้ และนักเรียนสามารถปฏิบัติตนเป็นผู้มีวินัยในตนเองในข้อ 10 ได้ค่ะ ค่ะสำหรับผังสาระการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 พึ่งพาตน อดทน พอเพียง น้องๆจะได้เรียนในเรื่อง พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในเรื่องของความขยันและความอดทน ในเรื่องที่2นะคะ เป็นเรื่องของหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในเรื่องของการพึ่งตนเองได้และรู้รักสามัคคี ในเรื่องที่ 3 เราจะมาเรียนในเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะสำหรับวันนี้คุณครูเกษณีจะขอนำเสนอในเรื่องของพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรค่ะ ค่ะ มาดูหัวข้อที่ 1 กันนะคะ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรหรือในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งนักเรียนจะได้เรียนในระดับชั้นป.1 ที่ผ่านมาแล้วนะคะ พระบรมราโชวาทนะคะ หมายถึงคำสั่งสอนของพระราชานั่นเอง หรือของพระมหากษัตริย์นั่นเองนะคะลูก ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ เวลาท่านนะคะ เสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานที่ต่างๆ พระองค์ท่านก็จะให้นะคะ พระบรมราโชวาท นะคะ พระราชดำรัสนะคะ เกี่ยวของพระองค์ให้กับทุกๆคนในที่ประชุมเสมอนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความขยันหมั่นเพียร ความอดทนนะคะ โดยให้ทุกๆคนนะคะ คนไทยในสังคมไทยทุกคนได้น้อมนำมาเป็นแนวทางปฏิบัติในการดำเนินชีวิตนะคะ ให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ ค่ะเรามาดูนะคะในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงพระราชทานนะคะพระบรมราโชวาทในเรื่องที่ 1 นั่นคือความขยัน ความขยันคืออะไรคะนักเรียน ค่ะความขยันคือความตั้งใจเพียรพยายามทำหน้าที่การงานอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ยกตัวอย่างเช่นช่วงนี้นักเรียนจะต้องขยันเรียนในการเข้าเรียนออนไลน์หรือบางคนถ้าหากไม่มีเวลาผู้ปกครองไม่มีเวลาไม่เป็นไรค่ะนักเรียนสามารถเข้าชมนะคะคลิปวิดีโอการสอนของคุณครูแต่ละท่านแต่ละวิชาโดยนักเรียนจะต้องมีความขยันในการเข้ารับชมนะคะคลิปวิดีโออย่างสม่ำเสมอนะคะเพื่อที่จะให้นักเรียนเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ในเรื่องที่2ค่ะเป็นเรื่องของความอดทน ความอดทนในที่นี้หมายถึงไม่ย่อท้อไม่ท้อถอยเมื่อพบเจออุปสรรคนะคะ อย่างเช่นนักเรียนเรียนออนไลน์กับคุณครูไม่ว่าจะเป็นวิชาต่างๆนะคะนักเรียนจะต้องมีความอดทนในการเข้าเรียนระหว่างที่นักเรียนเรียนนะลูกเนาะเราจะไม่ย่อท้อนะคะเราจะไม่ท้อถอยเราจะสู้นะคะเราจะตั้งใจเรียนตลอดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นความขยันและอดทนจะต้องปฏิบัติควบคู่กันไปนะคะคู่กับการใช้สติปัญญาเพื่อนำมาแก้ปัญหานะคะจนทำให้งานของเรารุล่วงได้ด้วยดีเลยเสร็จสมบูรณ์ ตามที่เรามุ่งหมายไว้นั่นเองนะคะ ค่ะนักเรียนเรามาทำกิจกรรมที่ 1 ซึ่งอยู่ในหน้า 35 นะคะกิจกรรมที่ 1 นะคะในข้อที่ 1 ให้นักเรียนอ่านนิทานและตอบคำถามโดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องที่เป็นรูปดาวหน้าข้อความที่ถูกต้องอันดับแรกน้องๆมาอ่านนิทานในเรื่องมดน้อยแสนขยันกันนะคะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้น้องๆฟังและน้องๆดูตามนะคะและอ่านตามคุณครูได้เลยนะคะอ่านพร้อมคุณครูได้เลยนะลูกนะ มดน้อยตัวหนึ่งหาอาหารเพื่อเตรียมไว้สำหรับฤดูหนาว มันเดินไปกลับอยู่หลายรอบ ตั๊กแตนที่กำลังร้องเพลงเต้นรำอยู่ก็เกิดความสงสัยจึงถามมดน้อยว่า เธอเก็บอาหารได้ทีละนิดทีละหน่อยกว่าจะได้มากพอเธอไม่เหนื่อยบ้างหรือไงจ๊ะ มดน้อยตอบว่า ไม่เหนื่อยหรอกจ้าถึงเราจะตัวเล็กแต่ถ้าเรามีความขยันและอดทนต่อความเหน็ดเหนื่อยเราก็จะได้อาหารมากพอสำหรับฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง ตั๊กแตนพูดว่า ฤดูหนาวยังอีกตั้งนานฉันว่าเธอเอาเวลามาเล่นสนุกดีกว่านะ มดน้อยไม่สนใจในคำพูดของตั๊กแตน แต่ยังคงตั้งใจหาอาหารต่อไป ส่วนตั๊กแตนก็ยังคงร้องเพลงเต้นรำอย่างสนุกสนาน ในที่สุดฤดูหนาวก็มาถึง มดน้อยมีอาหารมากเพียงพอตลอดฤดูหนาว ส่วนตั๊กแตนไม่ได้กักตุนอาหารไว้ ทำให้ไม่มีอาหารกิน ตั๊กแตนจึงฝ่าความหนาวออกไปขออาหารจากมดน้อย มดน้อยแบ่งอาหารให้ตั๊กแตนได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เนื่องจากอาหารที่กักตุนไว้มีเพียงพอแค่สมาชิกในครอบครัว ตลอดช่วงฤดูหนาว ตั๊กแตนจึงใช้ชีวิตด้วยความยากลำบาก มันได้เรียนรู้แล้วว่าความเกลียดคร้านนำมาซึ่งความขัดสนนั่นเองค่ะ ค่ะ จากนิทานในหน้า 35 นักเรียนจะเห็นว่า มดน้อยนะคะ เป็นตัวละครที่มีความขยันรู้จักหน้าที่ของตัวเองนะคะ มีความอดทนและพยายามในการเก็บกักอาหารของตนเองไว้ในฤดูหนาว ส่วนตั๊กแตนนะคะ เป็นสัตว์ที่ไม่มีความขยันและไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง มัวแต่ร้องรำทำเพลงนะคะ ทำให้พอถึงฤดูหนาวไม่มีอาหารกินเลยนะคะ นี่คือบทสรุปของตั๊กแตนนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดในหน้า 36 กันต่อเลยค่ะ มีทั้งหมด 4 ข้อ เรามาดูข้อที่ 1.1 นักเรียนชอบตัวละครใดในเรื่องเพราะเหตุใด ดาวดวงที่ 1 มดน้อย ดาวดวงที่ 2 ตั๊กแตน ถูกต้องค่ะ เด็กๆน่าจะชอบมดน้อยนะคะ อยู่ในดาวดวงที่ 1 นะคะ นักเรียนบอกด้วยนะคะว่าเหตุใดนักเรียนถึงชอบมดน้อย ถูกต้องค่ะ เพราะว่ามดน้อยมีความขยันและอดทนนั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถเติมคำตอบของคุณครูลงไปได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ 1.2 จากนิทานนักเรียนได้ข้อคิดอะไร ดาวดวงที่ 1 ความขยันอดทนย่อมนำมาซึ่งความสุข หรือดาวดวงที่ 2 ฤดูหนาวทำให้สัตว์อาศัยอยู่ด้วยความยากลำบาก นักเรียนคิดว่าจะตอบดาวดวงที่ 1 หรือดาวดวงที่ 2 ดีคะ ถูกต้องค่ะ ตอบดาวดวงที่ 1 จากนิทานนี้ ให้เราได้ข้อคิดว่าความขยันอดทนย่อมนำมาซึ่งความสุขนั่นเองค่ะ ต่อไปน้องมาดูข้อ 1.3 นักเรียนจะนำข้อคิดที่ได้จากนิทานมาปฏิบัติอย่างไร ถูกต้องแล้วค่ะ เราจะนำนิทานข้างต้นมาปฏิบัติในเรื่องของ ความขยันอดทน โดยเฉพาะในเรื่องของการตั้งใจเรียนหนังสือนั่นเองค่ะ เด็กๆเติมคำตอบลงไปได้เลยนะคะ ต่อไปข้อ 1.4 ค่ะ การนำข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องมดน้อยแสนขยันไปปฏิบัติ แสดงเห็นถึงคุณลักษณะของผู้มีวินัยในตนเองด้านใด ดาวดวงที่ 1 ความขยันหมั่นเพียรอดทน หรือดาวดวงที่ 2 ความซื่อสัตย์สุจริตค่ะ นักเรียนจะตอบดาวดวงที่ 1 หรือดาวดวงที่ 2 ดีคะ ถูกต้องค่ะ จากข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องมดน้อยแสนขยัน แสดงถึงลักษณะของดาวดวงที่ 1 คือความขยันหมั่นเพียรอดทนนั่นเองค่ะ ค่ะ เด็กๆคะเรามาดูกันต่อแบบฝึกหัดหน้า 37 ข้อที่ 2 ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในช่องหน้าที่เป็นรูปดาวหน้าข้อความแต่ละข้อที่แสดงถึงความขยันหมั่นเพียรและความอดทนนะคะ เรามาดูนะคะว่า ในแต่ละข้อข้อไหนแสดงถึงความขยันหมั่นเพียรและความอดทน ข้อไหนใช่ก็ให้เช็คถูก ข้อไหนไม่ใช่นักเรียนก็ไม่ต้องเช็คถูกนะคะ เรามาดูในกรอบสีชมพูข้างบนเลยนะคะ ทำงานโดยไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เป็นเรื่องของความขยันหมั่นเพียรและอดทนหรือเปล่าคะ ถูกต้องค่ะ เป็นเรื่องของความขยันหมั่นเพียรและความอดทนนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะในกรอบสีเหลือง แบ่งขนมให้เพื่อนรับประทาน เป็นเรื่องของความขยันหมั่นเพียรหรือความอดทนคะ ไม่ใช่นั่นเองนะคะ การแบ่งขนมให้เพื่อนเป็นเรื่องของการมีน้ำใจการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งสิ่งของให้เพื่อนๆเนาะไม่ใช่เรื่องของความขยันหรือความอดทนนะลูกเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ต้องเช็คถูกค่ะ ต่อไปค่ะแถบสีเขียว ต่อแถวรับอาหารอย่างเป็นระเบียบ เป็นเรื่องของความขยันหมั่นเพียรหรือความอดทนคะ ค่ะเป็นเรื่องของการมีระเบียบวินัยนั่นเองนะคะซึ่งไม่ใช่เรื่องความขยันหรือความอดทนนะคะไม่ต้องเช็คถูกค่ะ ต่อไปน้องมาดูกรอบสีม่วง ทำของขายเป็นรายได้เสริม ถามว่าเป็นเรื่องของความขยันหมั่นเพียรหรือความอดทนคะ ถูกต้องค่ะเป็นเรื่องของความขยันหมั่นเพียรโดยที่เราขายของนะคะมีเวลาว่างจากหลังเลิกเรียนหรือทำงานเราก็มาขายของเพื่อเป็นอาชีพเสริมรายได้เสริมค่ะเช็คถูกได้เลย ต่อไปมาดูในกรอบสีแดงช่วยแม่ทำงานบ้านก่อนไปโรงเรียนถามว่าเป็นความขยันหมั่นเพียรความอดทนหรือเรื่องอื่นคะ ถูกต้องค่ะ เป็นเรื่องของความขยันหมั่นเพียร โดยที่เราจะช่วยแม่ทำงานบ้านนะคะ กวาดบ้านถูบ้านล้างจานนะคะ ก่อนที่เราไปโรงเรียน น้องๆเช็คถูกได้เลย ต่อไปค่ะมาดูในกรอบสีส้ม ขุดดินทำแปลงผักจนสำเร็จ เป็นเรื่องของความขยันหมั่นเพียรอดทนหรือเรื่องอื่นๆคะ ถูกต้องค่ะ ขุดดินเป็นเรื่องของความอดทน จะต้องใช้ความอดทนในการขุดดินให้เกิดมาเป็นแปลงผักให้จนสำเร็จนะคะ เราจะต้องใช้ความอดทนและความขยันหมั่นเพียรร่วมด้วยนะคะ นักเรียนเช็คถูกเลย ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายในกรอบสีฟ้า ตั้งใจเรียนเพื่อให้ประสบความสำเร็จ นักเรียน ค่ะ เรามาดูในหน้า 38 ในแบบฝึกหัดที่ 3 ให้นักเรียนเขียนบทสนทนาที่แสดงความขยันและความอดทนแล้วตอบคำถามจากภาพนะคะ นักเรียนลองดูภาพนะคะ ว่าเป็นภาพเกี่ยวกับอะไร เด็กๆกำลังทำอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เด็กๆกำลังขยันและกำลังตั้งใจเรียนนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวเองมีความรู้นั่นเองนะคะ ทำงานตามที่คุณครูมอบหมายนะลูกนะ เด็กๆเติมเลย เติมคำตอบได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะลูกด้านล่าง ด้านล่างจะถามว่าในกรอบสีชมพู ถามนักเรียนว่าความขยันและอดทนนะ เด็กๆต้องมีความขยันและก็อดทน เส้นด้านบนนะคะ เรามาดูกรอบด้านบนก่อน กรอบด้านบนบอกว่าถ้าเรามีความขยันอดทน ถ้าเราปฏิบัติ ผลที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร ถูกต้องค่ะ ถ้าเราปฏิบัติ ถ้าเรามีความขยันอดทน ผลที่เกิดขึ้นจะทำให้งานสำเร็จตามที่เราตั้งใจไว้นั่นเองค่ะ ส่วนกรอบด้านล่างถามว่าถ้าหากเราไม่ปฏิบัติ เราไม่มีความขยัน เราไม่มีความอดทน ผลที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ งานของเราก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะคะ งานต่างๆก็จะค้างคาไว้ไม่เสร็จสักทีนะลูกเนาะ งานไม่ประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ ค่ะ นักเรียนเรามาดูในหน้า 38 ต่อเลยนะคะ ในกิจกรรมสรุปความเข้าใจที่คงทน เรามาดูนะคะว่าจากเรื่องที่เราได้เรียนข้างต้นนี้ เรามาช่วยกันสรุปนะคะว่าข้อไหนสรุปได้ถูกต้อง โดยคำสั่งบอกว่าให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในรูปดาว หน้าคำตอบที่สรุปความรู้เรื่องพระบรมราโชวาทเกี่ยวกับความขยันอดทนได้ถูกต้อง ถ้านักเรียนตอบถูกนักเรียนจะผ่าน แต่ถ้านักเรียนตอบผิดนักเรียนจะไม่ผ่านนะคะ เรามาดูดาวดวงที่ 1 ความขยันอดทนจะทำให้ประสบความสำเร็จจริงหรือไม่ หรือดาวดวงที่ 2 ความขยันอดทนจะทำให้ชีวิตขาดความสุขจริงหรือไม่ นักเรียนคิดว่าดาวดวงที่1หรือดาวดวงที่2สรุปความรู้เรื่องพระบรมราโชวาทเกี่ยวกับความขยันอดทนได้ถูกต้องที่สุดค่ะ ถูกต้องค่ะตอบดาวดวงที่1นะคะสรุปว่าความขยันอดทนจะทำให้ประสบกับความสำเร็จนั่นเองค่ะเก่งมากๆค่ะนักเรียนเช็คถูกได้เลยนะคะ ค่ะนักเรียนคะสำหรับในเรื่องของพระบรมราโชวาทเกี่ยวกับความขยันอดทนที่ผ่านมานะลูกนะให้นักเรียนกลับไปทบทวนได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดในหน้า 35 36 37 และ 38 ด้วยนะคะหวังว่าเด็กๆคงจะได้รับความรู้นะคะจากคลิปวิดีโอการสอนของคุณครู ไว้ครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ